เรามาคุยในเรื่องของการใช้ปุ๋ยของ Join&Coin กันดีกว่า คือปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยใช้ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายมากๆเลย อันดับแรกคือปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเม็ดเรามีอยู่ สาม สูตรด้วยกัน คือปุ๋ยอินทรีย์เคมี สาม สูตร ก็คือปุ๋ย เจซีหกสาม มูลค้างคาวหกสาม แล้วก็ทองล้น แปดสามห้าซึ่งเขาก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสามตัวนี้ถามว่าอันไหนดีกว่าอันไหน คุณภาพเท่ากันหมดอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้อะไร และเพื่อนๆจะเน้นอะไรเป็นพิเศษ เขามีคุณสมบัติพิเศษที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าพื้นฐานแล้วปุ๋ยเม็ดสามสูตรนี้คุณภาพเท่ากันหมดใช้ได้กับทุกต้นไม้ ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเราชอบยี่ห้อไหนหรือแบรนด์ไหนเท่านั้นเอง ใครที่สายเกษตรแบบออร์แกนิกเราก็มีปุ๋ยทองล้นสีเขียวนะครับ อันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ อินทรีย์คืออินทรีย์ล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เน้นในเรื่องของการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดิน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะปรับสภาพดินด้วย แล้วก็บำรุงต้นไม้ด้วยคือเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นไม้ก็ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี คำว่าเคมีในภาษาปุ๋ยคือสารอาหาร อันนี้ใช้ได้กับทุกต้นไม้เลย ส่วนปุ๋ยอีกประเภทหนึ่งก็คือปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ อยู่ที่ว่าเราจะเน้นฉีดพ่นเพื่อดูแลเรื่องอะไร มีสองหลักใหญ่ๆครับ อันหนึ่งคือบำรุงต้น กับอันที่สองคือบำรุงดอกผล แยกออกเป็นสองประเภทนี้หลักๆเลย เอาบำรุงต้นก่อนครับบำรุงต้นเนี่ยมีปุ๋ยน้ำนั่นก็คือปุ๋ย เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เอาไว้บำรุงต้นมันคือปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบ เพื่อย่นย่อระยะทางเป็นปุ๋ยก๊อกแรกให้ต้นไม้ได้เอาไปกิน เพราะถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยแค่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาที่นานขึ้น เพราะว่ากว่ามันจะซึมเข้าสู่รากกว่ารากย้อนขึ้นไป เอาไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ยมันใช้เวลานาน เพราะว่ากระเพาะของต้นไม้มันอยู่ใต้ใบครับ รอการสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะเห็นผลที่เร็วมากขึ้น หรืออยากจะประคับประคองต้นไม้ให้มันฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น ปุ๋ยเม็ดบางทีมันอาจจะไม่ทันการ เราต้องใช้ปุ๋ยน้ำฉีดพ่นเข้าไปครับ เพื่อประคับประคองเพื่อให้มันมีผลที่เร็วมากขึ้น เห็นผลไวมากขึ้น เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง คือปุ๋ยน้ำเอาไว้บำรุงต้น ส่วนอีกสูตรหนึ่งครับ อันนี้สูตรบำรุงดอกผลสูตรบำรุงดอกผลเป็นสีชมพูครับ ชื่อว่า F plus ตัว F plus มันคือแคลเซียมโบรอน พูดง่ายๆว่าง่ายๆเลยแคลเซียมโบรอน เกษตรกรรู้ดีครับว่าแคลเซียมโบรอนช่วยในเรื่องของการบำรุงดอก เน้นกระตุกดอกออกผล เราจะฉีดพ่นก่อนออกดอกประมาณสัก สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือน แล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เราจะไปฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันติดผลแล้ว ทำให้ขั้วเหนียวขึ้น สมดุลในผลของต้นไม้เนี่ยมันก็จะดีมากขึ้น เพื่อนๆอาจถามย้อนกลับไปแล้ว เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง มันคืออะไร มันคือแมกนีเซียมครับ ธาตุเหล็กธาตุสังกะสี อันนั้นบำรุงต้นครับ แต่ตัวนี้คือบำรุงดอกผลใช้ F plus เห็นไหม ปุ๋ยน้ำมีแค่สองสูตรนี้เท่านั้น อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะฉีดพ่นเพื่อบำรุงอะไร คำถามที่เพื่อนๆจะถามผมบ่อยมากเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าตอนที่เราจะบำรุงดอกผลเราอยากจะบำรุงต้นได้ด้วยไหม ก็ได้ครับ เราก็ใช้ F พัดไง เราใช้ F พัดในการบำรุงดอกผล ส่วนการบำรุงต้นเราก็ใช้ปุ๋ยเม็ดอยู่แล้วนี่ ปุ๋ยเม็ดเนี่ยมันเป็นปุ๋ยพื้นฐานที่ครอบจักรวาลเลยครับ ครบจบในสูตรเดียว ปุ๋ยเม็ดของ Join&Coin เนี่ยมีเอาไว้บำรุงต้นและบำรุงดอกผลโดยแท้เลย ในช่วงเวลานั้นเนี่ยต้นไม้เขาจะไม่ค่อยเน้นบำรุงต้นเท่าไหร่ เขาจะไปโฟกัสในด้านของการบำรุงดอกผล เพราะฉะนั้นพอเวลาเราฉีดพ่นปุ๋ยน้ำเนี่ยเราก็ฉีดพ่นแบบบำรุงดอกผลไป เราไม่ต้องเอามาผสมกันนะครับ เอาขวดเขียวกับขวดสีชมพูมามาผสมกันไม่ต้องนะ เราก็ใช้ขวดสีชมพูนั่นแหละ แล้วก็บำรุงต้นด้วยการหว่านปุ๋ยเม็ดให้ทางดิน เพราะถ้าเกิดเราเอาไปผสมกันอะระหว่างขวดเขียวกับขวดสีชมพูเนี่ย เดี๋ยวต้นไม้มันจะงงครับ ตกลงแล้วคุณจะโฟกัสอะไรกันแน่ คุณจะให้ฉัน แตกยอดใหม่ หรือคุณจะให้ฉันออกลูกได้ดี มันจะงงครับ เพราะฉะนั้นแยกกันนะฮะ อันนี้อันนี้คือแยกกันเท่านั้นนะครับ ต่อมาคืออาหารเสริม จากนี้ไปคืออาหารเสริมของต้นไม้นะฮะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีงบประมาณผมอยากให้เพื่อนๆได้ใช้นะครับ ตัวแรกเลย อันนี้คือเรียงลำดับสำคัญรองลงมาจากปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ำนะ ตัวแรกคือตัวฮิวครับ ตัวฮิวเนี่ยมันคืออาหารเสริมทำให้ต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเก่งขึ้น เจริญอาหารมากขึ้น แถมตัวฮิวมันคือพอลิเมอร์ครับ มันเป็นไคโตซาน ฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันจะเคลือบต้นไม้ครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่ง แล้วก็ช่วยบล็อกสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคที่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ ใครที่มีปัญหาพวกเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยเราใช้ฮิวได้ครับ ฮิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุก เน้นบำรุงให้มันโตไว ฮิวสองสำหรับไม้ยืนต้น อันนี้จะมี option เพิ่มขึ้นมาคือมันช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วย มันบล็อกครับ มันจับเชื้อโรคเชื้อราเอาไว้ได้ด้วยนะฮะ และแต่เราเลือกใช้ครับ มีสองสูตร แต่จริงๆอ่ะฮิวมันมีอยู่สี่สูตรนะฮะ สูตรสามสูตรสี่เป็นเรื่องของสัตว์บกและก็สัตว์น้ำ ทำหน้าที่เหมือนกันเลยครับ ช่วยให้เจริญอาหารมากขึ้น โตไวไซส์เสมอ ผิวพรรณสวยงาม กำจัดเชื้อโรคเชื้อรา มันก็จะเป็น concept ประมาณนี้นะครับ เพราะมันเป็นไคโตซานสำหรับพืชและสัตว์นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเป็นต้นไม้นะก็จะมีสองสูตรนี้นะฮะ ฮิวหนึ่งกับฮิวสอง อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้ ตัวต่อมาครับ รองลงมาจากฮิวก็คือตัวแอคมี่ ตัวแอคมี่เนี่ยคือตัวกำจัดเชื้อโรคเชื้อราโดยเฉพาะ ตัวฮิวเอาไว้จับเชื้อโรคเชื้อรา แต่ตัวแอคมี่คือตัวกำจัดเชื้อโรคเชื้อราโดยเฉพาะ แถมมันยังมีส่วนช่วยในการกระตุ้นทำให้ต้นไม้เนี่ยแตกรากฝอยได้ดีมากขึ้น พอแตกรากฝอยได้ดีมากขึ้น ต้นไม้ก็จะกินปุ๋ยเก่งขึ้น เห็นไหมฮะ กำจัดเชื้อโรคเชื้อราก็ได้ แถมยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้ ทำให้ต้นไม้แข็งแรงมากขึ้น ไม่อ่อนแอ และยังช่วยทำให้ต้นไม้ แตกรากฝอยได้ดีมากขึ้น ต้นไม้ก็สุขภาพดีมากขึ้น กินปุ๋ยได้ดีมากขึ้น แข็งแรงตามมานั่นเอง อาหารเสริมตัวต่อมาครับ นั่นคือตระกูลพลัสครับ เจ้าตระกูลพลัสเนี่ยมันแยกออกเป็นสองอย่างครับ ขวดเขียวกับขวดสีเหลืองนะฮะ เจ้าสองตัวนี้คือกรดอะมิโน แต่มาทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไปครับ ขวดเขียวก่อนครับ ขวดเขียวคือตัวกรดอะมิโนโดยแท้เลยครับ กรดอะมิโนเนี่ยพอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าสู่ระดับเซลล์ของต้นไม้ทำให้ต้นไม้เนี่ยมีระบบฮอร์โมนที่ดีมากขึ้น ต้นไม้คือสิ่งมีชีวิตนะฮะ พอเวลามันเจริญเติบโตเนี่ยมันต้องใช้ฮอร์โมนครับ หรือแม้กระทั่งตอนออกลูกมันก็ต้องใช้ฮอร์โมนครับ เหมือนตัวเราเนี่ยนะฮะ ฮอร์โมนดีสุขภาพมันก็จะดีตามมา มันลงลึกไปถึงระดับเซลล์ทำให้ระดับเซลล์ของต้นไม้เนี่ยดีมากขึ้น ภูมิคุ้มกันดีมากขึ้น เจริญเติบโตได้ดีมากขึ้น เจ้าตัวพลัสวันอันนี้คือคำตอบเลย ถ้าเกิดต้นไม้เพื่อนๆเนี่ยกำลังล่อแร่จะแย่จะแย่จะแย่เนี่ยใช้พลัสวันเข้าไปครับ มันจะฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น เพราะมันแทรกซึมไปถึงระดับเซลล์นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับตัวพัททู ตัวพัททูสีเหลืองนี้คือน้ำตาลทางด่วน ในช่วงที่ต้นไม้เนี่ยมันสะสมแป้งและน้ำตาล มันต้องการน้ำตาลทางด่วนเยอะๆ แล้วช่วงไหนล่ะที่ต้นไม้ต้องการสะสมแป้งและน้ำตาล ก็ช่วงออกผลไง ช่วงที่มันติดผลแล้วผลมันจะเติบโตมากขึ้นเนี่ยมันต้องสะสมแป้งใช่ไหมฮะ ข้างในเนื้อของผลไม้ ข้างในเนื้อของไม้ผลต่างๆเนี่ยมันอุดมไปด้วยแป้งและน้ำตาล ลูกจะมีคุณภาพดีมากขนาดไหน จะใหญ่โตมากขนาดไหน มันอยู่ที่ปริมาณการสะสมแป้งและน้ำตาลของต้นไม้ อ้าว ฉันใช้กับยางพารา ฉันใช้กับมันสำปะหลังแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งเผือก ไอ้พวกเนี้ยเราไม่ได้เก็บผลนี่ เราเก็บหัว เราเก็บหน่อ เราเก็บท่อนอ้อย เราเก็บน้ำยางอย่างเงี้ย ต้องใช้พัททูด้วยไหม ใช้ครับ อย่าลืมนะครับว่าต้นไม้เหล่านี้ถึงแม้มันจะไม่ได้สะสมแป้งและน้ำตาลผ่านทางผลของมัน แต่มันก็สะสมแป้งและน้ำตาลในรูปแบบของหัว ในรูปแบบของน้ำยาง ในรูปแบบความหวานของลำต้น เพราะฉะนั้นยางพารา มันสำปะหลัง หรือแม้กระทั่งอ้อยพวกนี้เราอย่าเน้นแค่บำรุงต้นอย่างเดียวนะฮะ เราต้องมาบำรุงในเรื่องของการสะสมแป้งและน้ำตาลในช่วงที่เราจะกำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วย บางทีมันต้องสลับกันฉีด ถึงแม้ว่าพวกยางพารา มันสำปะหลังอ้อยจะไม่ต้องใช้ F พัท เพราะว่ามันไม่ต้องใช้แคลเซียมโบรอนในการผลิตดอกออกผล แต่อาจจะต้องใช้พาร์ททูเพื่อสะสมแป้งและน้ำตาลในรูปแบบของหัว ในรูปแบบของน้ำอ้อย ในรูปแบบของน้ำยางแบบนี้เป็นต้น อ้าว แล้วโกดวันโกดทูเหมือนกันไหม เหมือนกันครับ ในรูปแบบเดียวกันเลย แตกต่างกันเพียงแค่ว่าบริษัทผู้ผลิตครับ พัทวันพัททูผลิตในบริษัทของปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม สีส้ม แต่ถ้าเกิดเป็นโกดวันโกดทูผลิตโดยบริษัทที่ผลิตปุ๋ยมูลค้างคาว หกสามสาม สีน้ำเงิน เท่านี้เอง แตกต่างกันแค่นี้นะครับ และตัวสุดท้ายครับ นั่นคือปุ๋ยผงเดอะฮีโร่ ปุ๋ยผงเดอะฮีโร่เนี่ยผลิตออกมาในช่วงที่ปุ๋ยมันแพงๆ เขาก็เลยผลิตแบบปุ๋ยสูตรเข้มข้นขึ้นมา เพื่อจะช่วยทำให้เพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตให้มันมากขึ้น แล้วก็ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยลง ถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยผงเดอะฮีโร่นะฮะ เราสามารถที่จะลดปริมาณการใช้ปุ๋ยอื่นๆได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้คุณภาพที่มันทวีคูณขึ้นไปอีก จากที่เฮ้ยใช้ครบแล้วเนี่ยมันได้ประมาณนี้ อยากจะทวีคูณขึ้นไปอีก เราก็ใช้ปุ๋ยผงเพิ่ม แต่ถ้าเกิดเราลดปริมาณปุ๋ยลงแล้วใช้ปุ๋ยผงเพิ่ม ก็คือผลผลิตก็จะเท่าเดิม มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากจะได้ผลผลิตเท่าเดิม ในปริมาณการใช้ปุ๋ยที่ถูกลง หรือเพื่อนๆอยากจะได้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น โดยด้วยการเพิ่มปุ๋ยผงเข้ามา แล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะครับ นี่เองใช่ไหมนี่คือวิธีการเลือกใช้ปุ๋ยของ Join&Coin เลือกใช้ไม่ยากเลยจริงไหมส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมผมอยากให้เพื่อนๆทักมาหาผม แบบเป็นเคส by เคสดีกว่าเนาะว่าอันนี้ใช้ยังไงอันนั้นใช้ยังไง แล้วควรจะใช้แบบไหนดีสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่สนใจเรื่องของปุ๋ยของ Join&Coin ก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ